บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์จำกัด ผู้นำด้านเครื่องยนต์อเนกประสงค์และอุปกรณ์การเกษตร เราเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบรายใหญ่ในประเทศไทย ภายใต้แบรนด์คาวาม่าที่ได้รับความไว้วางใจ และเป็นที่ยอมรับจากลูกค้าในไทยและต่างประเทศทั่วโลก บริษัทก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2549 โดยคุณประเวศ กิจไพศาลรัตนา ทางบริษัทมุ่งมั่นที่จะผลิตและพัฒนาเครื่องยนต์ต้นกำลังคุณภาพสูง จากผู้ผลิตไทย เพื่อเกษตรกรไทยและการส่งออก ซึ่งได้ตอบสนองความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศมาอย่างยาวนาน เครื่องยนต์หลากหลายรุ่นของเรามาพร้อมกับความทนทานและประสิทธิภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากอุตสาหกรรมทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรม หรืออุตสาหกรรมหนัก เครื่องยนต์ของเราถูกออกแบบมาเพื่อความสำเร็จในทุกงาน ขับเคลื่อนธุรกิจในประเทศไทยและต่างประเทศ นอกจากนี้เรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Honda และ Kohler พร้อมให้บริการเครื่องยนต์คุณภาพสูงหลากหลายรุ่นอย่างครบวงจร
บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์จำกัดเติบโตจนเป็นที่ยอมรับจากหลายประเทศทั่วโลก แต่บริษัทยังคงมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ และเพิ่มความหลากหลายของตัวผลิตภัณฑ์ด้วย รวมถึงความสามารถขององค์กร โดยรักษาจุดแข็งของเราคือด้านคุณภาพและบริการหลังการขาย เราใส่ใจและดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัว เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง และสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนให้กับธุรกิจต่อไป
ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ เราทุ่มเทในการผลิตเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน คุณภาพมาตรฐานระดับโลก ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล เรามุ่งมั่นผลิตเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่ง ทนทานและใช้งานง่าย เพื่อตอบโจทย์กับการเกษตรและอุตสาหกรรม โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกฝน มาตรฐานสากล ไม่เพียงแต่ผลิตเครื่องยนต์คุณภาพ แต่เรายังมุ่งมั่นในการให้บริการหลังการขาย พร้อมให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาเพื่อความมั่นใจในทุกการใช้งาน พลวัชร์เครื่องยนต์ ทน แกร่ง แรงเต็มพิกัด